มันต้องทำเงินให้เฮียมหาศาลมากๆ แต่มีคนเนี่ยที่กูอยากได้ ใครเฮีย แม่มึง
พ่อสถานแม่สะอิ่ง
พัดโถแม่ลูกพี่แจ๊ดนึกว่าใครแยรัตนาพูดหนูเรื่องที่ไหนเอามาแสดง
เราต้องรวยเละ
หลวงพี่แจ๊ดโคตรซิงนั่งถ่ายเรื่องไม่ สนุก
รู้ใช่ไหมว่าพ่อเราเจ้าชู้แค่ไหนวันนั้นพ่อไปเล่นลิเกแล้วก็ไปเจอกันแล้วก็ได้กัน
มึงได้กับหมาดิ
มึงจะงงทำไม
คอยติดตามชมโน่นวันที่1และเรื่องนี้ก็ไม่จริงกับฉายคืนนี้
สิ่งของนัก
บุกครับที่มีหนังใช้เวลาในการตั้ง8 ชั่วโมงนะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องเก็บอีกประมาณ5 ชั่วโมง เริ่มแฟ้มภาพยนตร์ตัวอย่างเรื่องแรกครับ นี่อดีตจำได้หนองขาวเคยฉาย เป็นสุดยอดภาพยนตร์จีนที่โด่งดัง ที่ขุนแผนภาพยนตร์มาเสนอฉายหนองขาวใหม่ๆนี่ ปีนี้ถูกนำกลับมาสร้างใหม่ให้ยิ่งใหญ่อลังการ เรื่องราวของตงฟานผู้ป้ายบูรพาไม่แพ้ และปรมาจารย์หลินหูชง หงจินเป่ากำกับการแสดง เดชคัมภีร์เทวดา เสียดายว่าเราฉายกันคืนเดียวไม่งั้นฉายหมดกับหนังพวกนี้เพราะหนังพวกนี้โรงไม่มีฉายครับอินเทอร์เน็ตไม่มี เดชคัมภีร์เทวดา 2025
动手吧。
สุดยอดภาพยนตร์จีนแน่ บูรพาไม่แพ้ตรงฟาปูป้าย ถูกนำกลับมาสร้างใหม่เรื่องราวของปรมาจารย์หลินหูชง
你需要坚守你的正道。
หงจินเป่ากำกับการแสดง เดชคัมภีร์เทวดา เอาละแฟ้มภาพยนตร์ตัวอย่างเรื่องต่อไปครับ เรื่องนี้ก็ใหม่จะฉายคืนนี้เหมือนกัน
คุ้นเคยกับที่นี่มากเกินไปนะ
แต่ว่าไหวคอนเพราะว่าไม่ไหวดึกเหลือเกินในภาพยนตร์ไทยครับ
ครั้งฉันคิดว่าตัวเองถูกสาป จากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ
แพทริเซียกู๊ดรับบทเป็น
นี่
หญิงสาวแสนสวยที่มาพร้อมกับคำสาป
นายต่างหากที่ต้องกลัวฉัน
ตำนานแห่งโลกภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องตัวเป็นคนแต่ผัวเป็นงู ในงูเกงกอง 2025 Snake Queen
ไว้นานไม่ได้นะ พวกมันชอบที่จะเป็นอิสระ
โอ้โหไม่ต้องกลัว ทุ่มทุนสร้างมโหฬารของภาพยนตร์ไทย รวมซุปเปอร์สตาร์ล้นจอ หาที่ชมไม่ดีครับเป็นช่วงแฟ้มภาพยนตร์ตัวอย่าง เพื่อชะลอให้แฟนๆได้หาที่นั่ง
เคยเจออะไรแปลกๆไปเยอะนะ
อนันดาเอเวอริงแฮม ธัญญาอาสยาม
หนู
งูเก่งกองภาคใหม่โอ้โห
ตั้งแต่ครอบครัวคนไหนย้ายเข้ามาในเมือง
สเน็คควี
พ่อเคยเตือนลูกแล้วใช่ไหมว่าอย่าออกไปข้างนอกกับคนอื่น
หนูแค่อยากเหมือนคนปกติ
ขอขอบคุณแฟนๆนะครับที่มาให้กำลังใจกัน
มันชัดด้วย
และที่ลืมไม่ได้ขอบคุณแฟนๆหนองขาวที่ยังมาทักทายด้วยความคิดถึงครับ
ก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายมากไปกว่านี้
ไม่ต้องฉายบ่อยครับขุนแผนแต่ฉายแต่ละครั้ง ฉายแต่ละที ต้องเน้นหนัก ด้วยหนังดีและหนังใหม่ เจ้าภาพนี่ไม่ต้องห่วงครับให้ชื่อรายการว่าหนังกลางแปลงธรรมดาที่ไม่ธรรมดา คนรวยไม่กล้าหาครับต้องใจถึงเท่านั้น
เห็นหน้ามึง
งูเก่งกองสเน็คคุย
พ่อพูดถูก หนูควบคุม
และปลายเดือนนี้ครับขุนแผนจะยกจอ IMAX เดินทางไปฉายต่างประเทศถึงประเทศภูฏาน ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 30 เมษายน โอ้โห น่า เริ่ม